สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ่าวต้อยกกอกครับ
ครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นครั้งที่3 แล้วที่เราได้ ครับที่เราได้นะครับ นำถุงยังชีพนะครับ ไปช่วยนะครับตั้งแต่ที่ ขอนแก่นนะครับแล้วก็มาที่ มหาสารคามแล้วก็มาที่ร้อยเอ็ดนะครับ ใช่ครับ เชื่อว่ามวลน้ำนะครับมวลน้ำรอบนี้นะครับก็จะไหลออกสู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็น จุดที่ เราต้องได้ให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับก็ภาวนานะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระสยามเทวาธิราชเจ้านะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ให้กับชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดที่ไหนนะครับของเมืองไทยนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับช่วยให้เราผ่านวิกฤตนี้ ไปในเร็ววันนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับทหารตำรวจแล้วก็ผู้นำชุมชน และที่ขาดไม่ได้นะครับชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องลำบากนะครับต่อสู้กับอุปสรรคที่เจออยู่นะครับ ลุงพลก็ขอขอบคุณผ่านสื่อนะครับยูทูบเบอร์นะครับไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่นะครับให้ลุงพลป้าแตน เป็น สะพานบุญ นะครับนำความสุขนี้ มา เป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับชาวบ้านและก็ผู้นำชุมชนนะครับก็ ขอบคุณมากๆครับ
อ๋อ ลุงบอกว่าให้ป้าพูดสักหน่อยขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ครัวนะคะส้มตำอร่อยมากค่ะตำบักหุ่งนะคะพี่น้อง คือไปไหน ไม่พลาดเลยนะคะส้มตำขอบคุณมากๆแล้วก็มีห่อให้เราด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทุกคนแบบเดือดร้อนน้ำท่วมอยู่วันนี้ยังเลี้ยงข้าวเราจริงๆป้าแจ้งยูทูบเบอร์นะคะบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคนนะคะถ้ามานะคะทุกคนที่มากับลุงกับป้าต้องรับผิดชอบตัวเองก็คือกินข้าวนะคะ บนรถไปเลยนะคะเราจะไม่พักกันตรงนี้แต่ด้วยน้ำใจของชาวบ้านแล้วก็ FC ที่นี่นะคะตำส้มตำรอนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะป้าว่าช่วงเวลาแบบนี้นะคะมันจะมีมาแล้วมันก็จะผ่านไปค่ะทุกคนสู้ๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็ ในนามตัวแทนชุมชนดินแดงนะครับขอขอบคุณลุงพลนะครับอีกเพียงครั้งหนึ่งนะครับขอสวัสดีครับ ครับก็พร้อมทางนะครับป้าแตนนะครับก็ ติดขอเชิญนะครับลุงพลกับป้าแตนไปเบิ้ง องค์พญานาคนะครับอยู่ท่าน้ำกำลังเล่นน้ำรอเพิ่นอยู่นะครับก็ขอบุญบารมีของลุงพลป้าแตนอีกนะครับที่จะร่วม
ปะนะครับผมเราไปดูพญานาคก่อนนะครับผมพี่น้องเราไปดูพญานาคก่อน โอ้โห สระน้ำใหญ่แล้วก็ สวยนะครับ
หลาย หลายส่วนช่วยกันทำนะครับมันเป็นอานิสงส์ที่ ทำให้ทุกคนนะครับสายบุญเนาะ
ครับผม
สายทานบารมีที่เป็น พระพุทธศาสนาที่เรานับถือกันอยู่
นั่นแหละคนไหนสร้างโบสถ์ได้บุญบารมีสูงส่งเลยครับเพราะว่ามันใหญ่ ราคาสูง8 ล้านกว่าครับ
ครับ
งบประมาณ
เสร็จแล้วก็ทำเป็นพระป่า
ครับผม
มา
ครับผม
ที่ วัดนี้เนาะ
ครับผมแล้ววันไหน ลุงพลจะทำมาก็ประสานผมมาหรือผมโทรไปหาลุงพลก็ได้ครับผม
ได้ครับได้
ผมจะได้เตรียมสถานที่และต้อนรับลุงพล อาหารการกิน และ FC
ตรงนี้มีบัญชีของวัดชัดเจนใช่ไหมคะ
มีครับมีชัดเจนเลยครับแล้วอยากได้บอกผมถ่ายส่งไปให้ก็ได้
เดี๋ยวเราไปต่อนะลุงมีโอกาสเราจะได้มาทำพระป่าตรงนี้เนาะ ร่วมสร้างโบสถ์
มีอยู่น้ำแก้วอยู่ในนั้นอยู่
น้ำชี
ไม่รู้ผมแก้ผิด
วันนี้เราจะเอายูทูบเบอร์มาลอยน้ำชี
เอายูทูบเบอร์
ตรงนั้น ปล่อยนะครับลองเดินลงไปดูได้ครับ
เดี๋ยวเราก็
ท่านขึ้นมาท่านก็มาอยู่กับ ต้นต้นสานี่แหละท่านขึ้นจากน้ำชีมา ท่านออกป่าไปต้นสาหลายปีแล้วนั่น
ถ้าใครลอยน้ำผ่านก็คือผ่านนะ
เกิดมาผมเห็นเลยต้นสาใหญ่
โอ้สงสารใหญ่
ก็ประมาณนี้เนาะ
ต้นสำสาใหญ่100 ปีนะพี่น้องนะ เอาละ
สาธุสาธุสาธุ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นทหารนะครับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้พวกเรานะครับ ก็ถ้าไม่มี หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเราก็คง ไม่ได้เข้ามานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะครับที่ ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ทีมงาน มา มีโอกาสได้ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ เราก็จะทำการช่วยเหลือสังคมอย่างนี้ตลอด
ขอบคุณท่าน ลุงพลและป้าแตนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ไป
ไปครับเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อครับผม
จะ ทำนะครับ
บรรยากาศรอบๆวัดนะครับพี่น้อง ลุงก็เสร็จภารกิจแล้วครับ ไปต่อแล้วนะครับผม
เงินเลยวันนี้วันนี้เงินเลย